เฮ้ย ไม่ใช่มังกรพ่นไฟที่ไหนนะเธอ เขากำลังพยายามที่จะเป่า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  บอลลูน พาลูกมางาน CDC Balloon Fun Festival 2022 แหมพยายามมากสำเนียงได้ไหม ระหว่างรอนี้ตาลายไปหมดเลยไม่รู้จะเลือกร้านไหนกินแต่เด็กๆกับไอติมมันคู่กัน ก็มาจบที่ร้านนี้เลย นั่งเรียงกันกินเป็นแผงเลยจ้า นั่งกินไปเรื่อยๆสักพักบอลลูนก็เริ่มลอยขึ้นแล้วจ้า สวยงามมากแต่ยังไม่ประกอบร่างนะ คนมามุงดูเต็มไปหมดเลย แน่นงานมากๆ วันที่ไปก็ลมแรงมากๆทำให้control บอลลูนลำบากนิดนึง แต่ทีมงานก็พยายามที่จะเซตให้เกิดความปลอดภัยที่สุดนะจ๊ะดิฉันกับลูกก็นั่งดูไปค่ะเกาะขอบสนามทีเดียว เก็บภาพน่ารักน่ารักของบอลลูนลูกโตมาฝากด้วย เด็กๆก็ตื่นเต้นนะคะ นางเรียกว่า Hot Air Balloon ค่ะ ลูกใหญ่มากๆ เด็กไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่ในการ์ตูน จากที่มีอยู่ลูกเดียวก็เพิ่มขึ้นมาอีกลูกแล้วค่ะ เด็กๆคาดหวังว่าจะได้นั่ง Hot Air Balloon แต่คราวนี้เราไม่ได้จองสิทธิ์มาอดนะจ๊ะ คราวนี้นั่งดูอย่างเดียวไปก่อน คราวหน้าถ้ามีงานบอลลูนอีกจะลองจองให้นะจ๊ะ นอกจากบอลลูนที่เป็นสีๆก็ยังมีบอลลูนที่เป็นรูปน้องหนูด้วย